สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้แม่เล็กพาทุกคนไปทำบุญที่วัดนะคะ วัดโคกเขมาค่ะ วันนี้เป็นวันทำบุญออกพรรษานะคะ ตักบาตรตักบาตรเทโวนะคะ
ตักบาตรใส่เสื้อกันฝนพ่อ
อันนี้ระหว่างทางที่ไปวัดนะคะ แถวบ้านแม่เล็กนะคะ ก็น้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำขึ้นสูงมากแล้วก็ฝนก็วันนี้ตกตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เช้ามืดมาแล้วก็ตกตลอดเลยนะคะ ก็บรรยากาศก็จะชุ่มฉ่ำประมาณนี้นะคะ
เก้าโมงเก้านาทีพอดีมาถึง <laughs> เก้าโมงเก้านาที ที่ว่างไหมที่ว่างไหมที่ว่างไหม
เยอะแยะเลย
ตรงนี้ไหมเอาวะตรงนี้ไหม อะ
บรรยากาศภายในวัดนะคะ ทุกคนก็จะแฉะๆนะคะ อ่าและบางตานะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็จะมีคนมาตักบาตรไม่เยอะไม่เยอะเหมือนทุกปีนะคะ คือบรรยากาศก็จะประมาณนี้คือมันจะลื่นๆนะคะ ทุกคน ชาวบ้านที่มาก็มาด้วยแรงศรัทธาด้วยใจจริงๆนะคะ เพราะว่า ฝนตกตลอดค่ะ แล้วก็ต้อง เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ ทางลื่น ลื่นมากค่ะ คนก็จะเหมือนบางตามากนะคะ
อาเอ๋
แม่เล็กก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เล็กก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ทำบุญด้วยกันนะคะ
ไม่ไงไม่เท่อะ
ครบหนึ่งร้อยคนด้วยกัน องคุลิมาล จะได้เกิดบนสวงสวรรค์ เป็นความเชื่อผิดๆที่องคุลิมาล ได้รับมาจาก แปลว่าอะไร ที่จะรูปพระพุทธเจ้าพระกา จากพระพุทธบาท จากพระอุโบสถ แล้วก็เวียนรอบพระอุโบสถ แล้วก็จะดำเนิน ก็ขออนุโมทนาสาธุ ก่อนทำบุญ ก่อนทำบาตรก่อนใส่บาตร ถ้าหากว่าญาติโยมนั้น ตั้งจิตอธิษฐานไม่สะดวก
องค์สุดท้าย <laughs> เอาไว้องค์สุดท้าย
เนื้อฝนนะ
เลย
หมดแล้วนี่หมดแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใส่
สาธุ
ถอดรองเท้าเลยไม่ไม่ได้ใส่รองเท้า ระวังระวัง
เรียบร้อยเรียบร้อยสาธุสาธุกลับบ้านแล้วค่ะ เก็บร่มอ่ะ ลื่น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 เลยวันนี้นะคะทุกคนทำบุญตักบาตรเทโวนะคะที่วัด วัดโคกเขมานะคะ
อันนี้ขา
เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะทำกิจการงานสิ่งใดก็ให้ สำเร็จสมดังปรารถนานะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะแม่เล็กก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่เล็กจะ นำมาฝากทุกคนนะคะขอบคุณขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ